ป้าตุ๊ Channel จ้า
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ วันนี้ป้าตุ๊จะพามา โกงบอนสีหน้าหนาวค่ะ ทำยังไงหน้าหนาวถึงจะทำให้ใบของบอนสีของเราสวยงามเหมือนเดิมนะคะ หน้าหนาวนะคะ อุณหภูมิเขาก็จะต่ำลง ลมก็แรงนะคะ แล้วก็ความชื้นก็หดหายไป ทำให้บอนสีของเรา ไม่แตกใบสวยงามเหมือนหน้าฝนนะคะ ดูสิคะเพื่อนๆ ใบเริ่มเหลืองแล้วค่ะ ทั้งเหี่ยวทั้งเหลืองเลยค่ะ ใบเขาเริ่มไม่สวยกันแล้ว ป้าตุ๊ก็จะมีวิธีแก้ให้นะคะ ว่าทำอย่างไรบอนสีของเราจะสวยงามเหมือนเดิม วิธีนี้วิธีง่ายๆนะคะ ป้าตุ๊ก็จะหา จานรองอะไรก็ได้นะคะ มาลองต้นบอนสีของเราจ้า นี่ จานประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็เทน้ำใส่จานรองไว้เลยจ้า แค่นี้เองค่ะเพื่อนๆ ก็จะทำให้รากของบอนสีนะคะ เขาดูดซึมน้ำได้ตลอดเวลาค่ะ ทำให้ใบของเขาแตกออกมาสวยงามเหมือนหน้าฝนค่ะเพื่อนๆ ไม่ยากเลยค่ะ เรามีจานอะไรก็ลองได้นะคะ ต้นนี้ช้างเผือกใบบัวของป้าตุ๊นะคะเพื่อนๆ ป้าตุ๊ก็จะใช้อ่างค่ะ อ่างเลี้ยงปลา ที่เก่าๆแล้วอะค่ะ รองก้นเขาไว้ เห็นไหมคะเพื่อนๆ แล้วป้าตุ๊ก็จะเอาน้ำใส่ไว้ข้างล่างค่ะ แต่อย่าให้น้ำเขาเต็มอ่างนะคะ เขาสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ วิธีโกงหน้าหนาวให้บอนสีเขาสวยเหมือนหน้าฝนนะคะ ทำไม่ยากค่ะ ทำง่ายๆ ส่วนต้นอีเหนาของป้าตุ๊นะคะ ป้าตุ๊ยังไม่ได้เอาถาดมาลองเลยค่ะ นี่เขายังไม่ได้ลองน้ำไว้นะคะ จึงทำให้ใบเขาเหี่ยวค่ะ ใบเหลือง ไม่แตกกอสวยเลยค่ะ จ้าเพื่อนๆ อย่าลืมนำเคล็ดลับดีๆของเรานะคะ ไปใช้กันดูในหน้าหนาวนะคะ เพื่อที่ใบของบอนสีเขาจะได้แตกออกมาสวยงามเหมือนหน้าฝนจ้า คลิปนี้ของป้าตุ๊นะคะ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ป้าตุ๊ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องของป้าตุ๊ Channel หน่อยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ